วันนี้เรารดน้ำแปลงหญ้านะคะทุกคน ตอนแรกมันก็หนาดีเนาะ แต่ว่าตรงนั้นน่ะเมื่อวานเราผูกแล้วมันกินแบบเกลี้ยงเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าฝั่งนั้นเรายังไม่ได้ให้กินนะ ก็ดูยาวอยู่นะทุกคน นี่ อันนี้คือแปลงหญ้าไนนะคะ ดูสิ ดูค่ะวัวกิน ก็เลยต้องมารดน้ำนะคะทุกคน เขากินแบบเกลี้ยงมาก ที่จริงอ่ะเราควรจะตัดให้เขา แต่ว่าเราไม่มีเวลานะคะ เราก็เลยมัดเขาเลย แล้วเราเลยต้องรีบมารดน้ำมันนะคะ รดน้ำต้นหญ้า เดี๋ยวเรารดเสร็จเราจะไปปลูกหญ้า ปลูกหญ้าอะไรนะพี่ป้อมพันธุ์อะไรนะ นรกจักรพรรดินะคะ เราเอามาจากของน้านะคะที่เมือง เดี๋ยวรดตรงนี้เสร็จเราก็จะไปปลูกต่อ เราต้องหว่านปุ๋ยไหมเนี่ย นี่เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน นี่อันนี้เป็นสวนผลไม้นะคะ แถวนี้เป็นเราปลูกผลไม้หมดเลย มีทั้งทุเรียนเงาะลำไยมะม่วงนะคะ มันว่างสองต้นเราว่าจะเอามะยงชิดมาปลูกนะคะทุกคน นี่ ใบเริ่มไหม้แล้วค่ะ รอดหน่อยนะ รอดหน่อยนะ ต้องบอกเขา อันนี้ค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคน โน่นเราเอาวัวออกแล้วนะคะทุกคนทางโน้น โน่นวัวอยู่ทางโน้น ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เดี๋ยวเราจะให้ดู เสียงไก่ต๊อกค่ะทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม เราซูมให้ดูเลยนะคะเนี่ย มันเป็นไก่สวยงามนะคะทุกคน ไก่สวยงามสวยงามแต่ว่าทานได้นะคะ คือเนื้อเขาเนี่ยอร่อยมาก นุ่มละมุนมากค่ะ เดี๋ยวเราปรับมาปกติกัน ปกติ โอเค บรรยากาศหลังบ้านนะคะทุกคน แปลงหญ้าเดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงหญ้าหนึ่ง ที่เราปลูกสองอาทิตย์ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วเลย แต่ไม่ค่อยสวยเท่าแปลงแรกนะคะทุกคน เหมือนมันแล้งมาก นี่ค่ะทางนี้ อันนี้เป็นแปลงหญ้าอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่เราแบบปลูกใหม่ เขาแบบขึ้นไม่ ขึ้นไม่แน่นนะทุกคน ขึ้นบางๆ แต่เราก็จะเอาไว้นะคะ แล้วก็ตัดเอา ตัดแล้วก็รดน้ำใหม่เอานะคะ นี่บรรยากาศ พี่ป้อมเสร็จยัง เดี๋ยวเราจะมารอพี่ป้อมปลูก ต้นหญ้า ตรงนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู นี่เราจะปลูกตรงนี้นะคะหญ้านรกจักรพรรดิ เราไม่รู้มันจะเกิดไหมเพราะว่ามันเหมือนต้นอ่อนๆอยู่ แต่ว่าเราจะลองปลูกดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมค่ะทุกคน นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราปลูกตรงนี้แหละ นี่ต้นมันเริ่มเหี่ยวแล้วนะ <laughs> เอามาสองวันแล้วค่ะทุกคนแต่ยังไม่มีเวลาปลูก วันนี้แหละจะปลูก ดึงสายมาเลยนี่มาปลูกหญ้ามา คนปลูกหญ้ามาแล้วค่ะทุกคน มาปลูกหญ้านี้ตรงนี้ดีกว่า พี่ดึงสายนั้นมาว่ะ อันนี้เราปลูกหญ้าแล้วนะคะ ทุกคน พันนรกจักรพรรดินะคะ จ้าอม ยายไม่มีเงินสดเลยอ่ะ ตอนเย็นได้ไหม ตอนเย็นไป โอนให้ลุงต้อยเออโอนให้ลุงเต็นแล้วเด้อ ดินมันแข็งมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปลูกก่อนนะคะ บ๊ายบาย